รู้ทันตลาดกับแซนดี้ Pepperstone สวัสดีค่ะ ราคาน้ำมันดิบยังคงมีแนวโน้มผันผวนตั้งแต่ต้นปี ราคาแกว่งขึ้นลงอยู่ที่ประมาณระดับ 8 ดอลลาร์นะคะ ในเดือนนี้ซาอุดิอาระเบียได้ลดราคาขายน้ำมันดิบอย่างเป็นทางการ ที่จะส่งไปทางเอเชียลงถึงระดับต่ำสุดในรอบ 27 เดือนค่ะทำให้มีความกังวลในตลาดเกี่ยวกับ demand และอนาคตของอุตสาหกรรมทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกนะคะ ดังนั้นจึงเป็นไปได้น้อยมากค่ะที่น้ำมันดิบจะถึงจุดต่ำสุดและฟื้นตัวในอนาคตใกล้ๆนี้ คู่เงิน EUR USD มีแนวโน้มที่จะลดลงเล็กน้อยนะคะ โดยขาดทุนสะสมเกือบ 100 pips ในสัปดาห์นี้ ผู้ว่าการ ECB ได้กล่าวไว้ในวันพุธว่าอาจจะตัดอัตราดอกเบี้ยในช่วงฤดูร้อนที่จะมาถึงนี้ค่ะ แต่ก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ตำแหน่งแนวรับถัดไปสำหรับคู่เงินยูโร US นั้นอยู่ที่ 1.0730 ค่ะ วันที่ 23 มกราคมที่จะถึงนี้ เวลา 10 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย Bank of Japan จะประกาศมติอัตราดอกเบี้ยล่าสุดค่ะ ไม่ว่าทางธนาคารแห่งประเทศญี่ปุ่นจะส่งสัญญาณให้เพิ่มอัตราดอกเบี้ยหรือไม่นั้น เราก็ควรจะจับตาดูการประกาศที่สำคัญครั้งนี้นะคะ ถ้า BOJ ยังไม่ได้หารือถึงความเป็นไปได้ที่จะเพิ่มอัตราดอกเบี้ย คู่เงิน US Japanese Yen ก็ยังคงจะมีโอกาสอยู่ในแนวเพิ่มขึ้นต่อไปค่ะ และนี่คือการสรุปตลาดของสัปดาห์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และติดตาม Pepperstone TH ทุกช่องทาง เพื่อรู้ทันข่าวสารก่อนใครกันด้วยนะคะ Make the switch to Pepperstone.